เอาสิวอ,อาว่าอยู่ในบานนอกมันดีกว่าในเมืองเดี้มันกับโบเมียนาบางคนเพื่อนกับบริมักบานนอกบางคนกับมองว่าการอยู่บันนอกอยากลาบากต้องการไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นบางคนก็จะมองว่าเออในเมืองโอสันจอนไปอยากโอ้รถหลายลาบากยืนคนละจุดมันก็เห็นคนละมุมมันก็แตกต่างกันไปยังเขามองอีสานเขาว่าเป็นภาคที่แบบว่าคนขา้างตําคนข้างทุกข์ยากมันดีแล้ว้สิ่งที่ผมได้สัมผัสได้อยู่เนี่ยโคตรพุ่มใจเลยที่ได้เป็นคนอีสานหรือได้เป็นคนบานนอกเนี่ยโคตรพุ่มใจเลยครับได้ใส่ช ชีวิตอยู่กับความเป็นจริงความพอดีความบบป่งแต่งบอดัดจริตมันคือสมดุลของมนุษย์ที่มันสมควรที่จะเปลี่ยนครับแต่ชีวิตให้มันง่าย,ายอย่าลืมมาต่อยเขาดิ่นล,ล้นสำไดเทีย,ยาบหรูสำไดปลายทางเข้าหนีความจริงบพผลก็คือไตมันเหมือนลวงละครแต่ละคนจะได้รับบทบาทเป็นตัวอย่งเท่านั้นแล้วก็ได้แต่ตัวกันตัวจะแขง่งเอ้ยกูสูงกว่ามึงนะมึงต่ำกว่ากูนะเอ้ยกูระดับนั่นมึงระดับนี่ต่อให้คุณสีมีไม่ได้ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วทอากันเบริรมือนั่น Là leo, làm đất lệ lau lộng lẻo mò lâm khung xây tòng uôi nali ca lam hàng đo hàng lá cháu yêu sung thắm pha ai, mặn mò mì Mã... à, ca, à, mặn